นี่คือกระเป๋าสะพายข้างที่ช่วยลดอาการปวดไหล่เวลาสะพายนานๆ เพราะว่าเขามีหูหิ้วทำให้เวลาที่เราสะพายขึ้นไหล่นานๆก็หันมาใช้เป็นกระเป๋าถือแทนได้เพื่อลดอาการปวดเมื่อย ตัวหูกระเป๋าเป็นแบบคู่จับกระชับไม่ต้องกลัวหลุด มาในวัสดุโพลีเอสเตอร์ลายตารางเพิ่มความพรีเมียมและที่สำคัญกันน้ำกันฝนได้เป็นอย่างดี อย่างที่เห็นเวลาโดนน้ำน้ำก็จะกลิ้งออกไปทำให้ของด้านในปลอดภัยแน่นอนเวลาลุยฝน ฝากระเป๋าเป็นแม่เหล็กตามด้วยซิปด้านในอีกชั้นหนึ่งดังนั้นปลอดภัยไม่ต้องกลัวโดนล้วง ด้านในกระเป๋าเป็นผ้ากันน้ำมี 2 ช่องแยก และช่องซิปใหญ่อีก 1 ช่อง และเห็นใบเล็กๆแบบนี้ก้นกระเป๋าเขาสามารถขยายได้ทำให้จุของได้เยอะ ด้านหน้ากระเป๋ามีช่องซิปอีก 1 ช่องสามารถใส่มือถือกระเป๋าสตางค์หรือว่าคล้องกุญแจก็ได้ เป็นกระเป๋าใบเล็กๆที่บอกเลยว่าจุมากไม่ว่าจะไปพกพัดลมแบตสำรองก็ยังมีพื้นที่เหลืออีกเพียบ และถ้าเป็นคนที่ชอบการใช้งานแบบเร็วๆเราไม่ต้องรูดซิปปิดก็ได้แค่ปิดปากกระเป๋าแม่เหล็ก เวลาใช้งานก็เปิดแล้วก็หยิบได้เลย ใบเล็กจุเยอะกันน้ำถือได้สะพายได้ใครสนใจไปกดกันได้ที่ตะกร้าด้านล่าง